ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง พาผู้สูงอายุ คนพิการ หรือทุพพลภาพไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอำนวยความสะดวกในการจัดคูหาเลือกตั้ง เพื่อให้ผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นผู้สูงอายุ คนพิการ หรือทุพพลภาพ เดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือก สส ได้อย่างสะดวกและราบรื่น โดยคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน. มีหน้าที่จัดคูหา และจัดหาอุปกรณ์ที่ทำให้การใช้สิทธิ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เช่น เพิ่มความกว้างของคูหาเลือกตั้งให้เหมาะสมกับผู้ที่ใช้วีลแชร์ และในกรณีที่ไม่สามารถกาบัตรเลือกตั้งได้ด้วยตัวเอง กฎหมายอนุญาตให้ กปน. ญาติ หรือบุคคลที่ไว้ใจ สามารถกากบาทแทนได้ ภายใต้ความยินยอมของผู้สูงอายุ คนพิการ หรือทุพพลภาพ ที่พาผู้สูงอายุ คนพิการ หรือทุพพลภาพ ไปเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพล ใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด